เคยไหมที่ความขุ่นเคือง ความโกรธแค้น กัดกินใจเรา เหมือนไฟสุมทรวง เผาผลาญความสุข สงบในชีวิตไปจนหมดสิ้น เราแบกมันไว้เหมือนแบกหินก้อนใหญ่ เดินไปไหนก็หนักอึ้ง เจ็บปวด เหนื่อยล้า พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องการให้อภัยไว้ว่า เป็นหนทางดับทุกข์ที่สำคัญยิ่ง การให้อภัยไม่ใช่การยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้อง หรือการลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการปล่อยวางความรู้สึกด้านลบที่กัดกินใจเราต่างหาก ลองนึกภาพตามนะ เหมือนเรากำก้อนถ่านร้อนๆไว้ในมือ ใครเจ็บปวดที่สุด ก็คือตัวเราเองใช่ไหม ความโกรธแค้นก็เช่นกัน มันเผาใจเราเอง ไม่ได้ทำร้ายใครอื่นเลย การให้อภัยจึงเป็นการคลายมือ ปล่อยก้อนถ่านนั้นไป ให้ความร้อนระอุนั้นดับมอดลง ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวมากมายที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการให้อภัย พระองคุลิมาล ฆาตกรผู้โหดเหี้ยม กลับใจมาบวชเป็นพระภิกษุ เพราะพระพุทธองค์ทรงเมตตาและเปิดโอกาสให้เขาได้เริ่มต้นใหม่ นั่นแสดงให้เห็นว่า แม้คนที่ทำผิดร้ายแรงเพียงใด ก็ยังมีโอกาสได้รับการให้อภัย และเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ การให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยความเข้าใจ และความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น เริ่มจากยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเสียใจ หรือความผิดหวัง แล้วพิจารณาว่าการยึดติดอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นทำให้ชีวิตเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์กันแน่ ลองฝึกเมตตาภาวนา แผ่เมตตาให้กับตัวเอง ให้กับคนที่ทำร้ายเรา และให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์ ขอให้ทุกคนมีความสุข การทำเช่นนี้จะช่วยให้จิตใจเราอ่อนโยนขึ้น และพร้อมที่จะให้อภัยมากยิ่งขึ้น การให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง เป็นของขวัญที่ปลดปล่อยเราจากความทุกข์ ความเจ็บปวด และนำมาซึ่งความสุขสงบในใจ เมื่อเราให้อภัยได้ ชีวิตจะเบา สบาย และเต็มไปด้วยความเมตตา